แต่ไหนอะเด่นตัง
มาแต่ไปซื้อลูกอม
ซื้อลูกอมไรอะ
นี่ซื้อลูกอมหัวใจพ่อ
<laughs> ให้พ่อหน่วยกันดิ
ไม่ให้ ลูกอมไม่ใช่พ่ออม
อ๋อ ขี้เหนียวไอ้ลูกเปรต
แต่เติ้นมาขอได้เราอะ เติ้นอมแต่เติ้นเคยอมรู้ไหม
ไอ้ไรอะที่พ่อเคยอม
หัวนมแม่ ลูกอมหัวใจสีแดงน่าอม หัวนมแม่ที่พ่ออมสีดำปี๋ แต่ยอมรับว่าคุณภาพดี ขนาดเติ้นอมมา 30 ปีแล้วก็ยังไม่ละลาย
ไอ้ลูกเปรต เดี๋ยวประจานนี่ตาย ตามใจไปตรงไหนต้องประจานกูนี่ กูเปลี่ยนชื่อเป็นไอ้ประจานเลยแหละ <laughs> กูยอมรับแล้ว ไอ้เด่นตังลูกเขาเก่งนะไอ้โถนะ อมตั้งหลายปีแล้วยังไม่ละลายนะ ละลายแต่มันแต่ละลายแต่พุง อ้าว <laughs> หวัดดีพ่อ หวัดดีลูก
ใส่แลนะ หาเรื่องกูฟันตายโหงแหละ
อ๋อ เออแล้วไอ้โถลูกมึง เออแล้ว กาที่ฟันลูกกู ไม่ได้ลูกเนี่ย รบกันเป็นเพื่อนกันนะ อย่าเที่ยวฟันกัน
ใช่อะ เราอีฟันนี่ ที่ลุงแก้วพ่อมันน่ะหลอกฟันแม่เราอะ
กูได้ลาวอะ
แต่วันที่เติ้นไม่อยู่บ้านนั่นแหละ
อ๋อ ก็วันนี้ถ้ามึงฟันลูกมัน ถ้ากูฟันพ่อมันเองตัวเดียว
แล้วคืนนั้นแต่ว่าลุงแก้วไปห้องกับแม่ พ่อไปไหนอะ พ่อเห็นนบเจ้า
พ่อไปนอนกับเมียลุงทอง อ้าว เปรต <laughs> แล้วลุงทองไปไหนคืนนั้น เจ็บปวดเอาเมีย กูไปนอนกับแม่มึงนั่นแหละ อ้าว บ้าหมดแล้วกูแหละ
แต่หน้าลาว เออ กูฟันตายโหงไอ้เปรต
ใส่สักทีไอ้เด่นตังนี่จะมันมูนกับลูกกูละเฮ็ด
เออ ที่ตายโหงว่าลูกเติ้นอยู่โรงเรียน แต่หลอกกระโปรงเด็กหญิง บางทีพักเที่ยงเด็กหญิงนอนหลับอยู่แต่ไม่นอน มันหลอกตั้งไว้เคยกองลุยกูแลกันขี้คร้านนี่
อ้าว เปรตทั้งสองคนนั่นแหละ
เรื่องเด็กไม่ใช่เรื่องคนใหญ่ ตำเต้าหยัดแม่
อ้าว
ใส่แลหน้าลาว เออ กูฟันตายโหง
ฟันจากกูยิง <laughs> ยังไม่ติดพ่อเราด้วย นะพ่อนะ นะพ่อ พ่อนะ พ่อนะ พ่อ พ่อนะ โอ้ พ่อเราไม่ใช่คนเหมือนพ่อสู พ่อเราซื้อไอติมมากินวันหนึ่งสองบอกโล นะพ่อ นะพ่อนะ นะ นะพ่อ พ่อนะ นะพ่อ พ่อนะ นะ นะพ่อ เออ ลูกมันแหละนะ นะลูกนะ นะ นะลูกนะ บ้า พ่อแลแก้วกับกูแล
แม่เอ้ย มาโบ พ่อมันซื้อไอติมให้กินวันหนึ่งสองบอก พ่อเรารวยหวารวย นะพ่อนะ พ่อเราซื้อไอติมให้กินวันหนึ่งตั้ง 2 โล สองบอกอีมาโบ ของกู 2 โล กูไม่แหลงเทีย พ่อเรารวยหวาแล้วนะพ่อนะ พ่อซื้อไอติมให้กินวันหนึ่ง 2 โล นุ้ยกินไม่ใช่เหม็ดวันๆ แต่ว่าจืดนิดไอติมมัน ไอติมจืด แต่ว่าเย็นเจี๊ยบเลยนะพ่อนะ ไอติมที่พ่อซื้อให้กินวัน 2 โล
เดี๋ยวแนมน้ำแข็งหลอด ไอ้เปรตแหลงให้เพื่อนดูว่าโม้ <laughs> ไอติมจืดลูกไอ้โถวะ <laughs> ร้อยเด่นตังด่วนของกู แล้วมึงชื่อพรือหลาเปล่า <laughs> ผมลูกพ่อแก้วมีนามอยู่แล้วว่านายก๊อกแก๊ก นามสกุลกุกกัก
<laughs> บ้านไอ้แก้วใครไปนอนก็ไป กูไม่ไปนอนไม่ได้นะ กูตายโหงกันแต่ก๊อกแก๊กกุกกักก๊อกกักก๊อกแก๊กอยู่
จบตายโหง ปรีดปรีด
ไหนเล่าเอิ้นที่ประวัติชื่อพรือก็
<laughs> ว่าผมมันลูกพ่อแก้ว มีนามอยู่แล้วว่านายก๊อกแก๊ก นามสกุลกุกกัก พ่อกับแม่ได้กันที่ทับปุด ไปเกิดผมที่ภูเก็ต พ่อแก้วทำงานที่บาเก ตอนนั้นผมเริ่มหัดเดินต๊อกแต๊ก พอแดดร้อนแก๊กๆ ผมนั่งเล่นหมากเก็บ ความฝันตอนวัยเด็กอยากเป็นทหารบก ต้องย้ายจากภูเก็ตมาช่วยย่าสานสาดกก เพราะเศรษฐกิจตกสะเก็ด ต้องกลับไปนั่งตกเบ็ด เป็ดติดเบ็ดยักขึ้นพรายจิก โอ้ นั่งกันหัวกุกกิก
ใครอะ
โบเล่นกรอกแกรก
ห่านใครอะ
ห่านย่าตาย โปตีกับจอบเหล็ก จักแตกแตกแตก ย่าแตกดิกดิก ใต้โคนบังคุด พ่อแก้วมีกิ๊ก แม่หยิกหูหลุด โปแขวนตะกรุด พอวันพุธนายมัด
พอ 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 ยาวแรงรำคาญ แล้วมึงเล่าหลายบ่าวชื่อไรเล่าอะ
ผมชื่อเด่นถัง เป็นลูกพ่อโถ แต่บางคนไม่รู้ ก็นึกว่าพี่กับน้อง เพราะเขาชอบแหลงว่าอภิโถโถอภิถัง
กูเก๊กตายโหงแบบเรา <laughs> หรอยเด่นถังก็ แล้วมึงเกิดที่ไหนอะเด่นถัง
ผมชื่อเด่นถัง พ่อกับแม่ได้กันในงานปาร์ตี้ ครบ 9 เดือนพอดี แม่เกิดผมบนรถไถ ชีวิตผมเด่นถัง แม่เกิดโดยไม่ได้ตั้งใจ
แล้วเกิดมาได้อย่างไร
พ่อแกลืมใส่ถุง เด่นถังก็เลยวางยาถ่ายใส่ในผัดผักบุ้ง พ่อแกเดิน